สวัสดีค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ วันนี้ก็พาเดินเลาะปู่ปาริจิตนาคราช
ดอกคูณสีชมพู ไปไหนละ FC ดอกคูณสีชมพูอะ เดี๋ยวเราจะมาไหว้พระ แต่ก่อนยายก็ขายของให้แม่นกอยู่ตรงนี้เนาะ เขายกไปแล้ว ก็ได้ลานกว้างๆยายจะพาดูอะไรรู้ไหม ยายจะมาดูต้นคูณสีชมพูว่ามีดอกไหม ไม่มี ไม่มีดอก ดูในคลิปเขาเห็นดอกมันสวยอะ FC สวัสดีทุกคนค่ะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า เดี๋ยวก็ลงไลฟ์ก่อน เดี๋ยวยายจะทำคลิปไหว้ ตอนนี้ ยัง ขึ้นไปข้างบนเนี่ย ปู่ปาริจิตมาแล้วค่ะ ลูกมาแล้วนะคะ ขอให้คลิปลูกปังๆหน่อยเด้อ ขอให้ปู่ดลบันดาล ให้ได้ประกันตัวคุณลุงออกมาเร็วๆด้วย FC สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า เดี๋ยวยายจะพาดู ปู่ปาริจิตนาคราช สวยเหมือนเดิม สวัสดี FC ทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเศียรมองไปเห็นเศียรองค์ปู่ ถ้ามองข้างล่างก็จะเป็นเลข 8 นะคะ FC ถ้าลงไปข้างล่างนู้นนะถึงจะเห็นเป็นเลข 8 อันนี้เราอยู่ข้างบน สวยงามเหมือนเดิมนะคะ นาคประจำวันยายอยู่ตรงนู้นนะคะ ยายเกิดวันพฤหัส อันนี้นาคประจำวันเสือผ้าไป เสือเกิดวันจันทร์ ยายเกิดวันพฤหัสสีออก ส้มๆ สวัสดีทุกคนค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์นะคะ อยู่กับสมร ชาแนลจ้า เดี๋ยวจะพาไหว้ปู่ปาริจิตนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้ะ FC น่ารักทุกคนเลย ได้ 36 นาทีแล้ว เดี๋ยวยายก็จะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ ไปนั่งคุยกับเพื่อนก่อน <laughs> เพราะว่าไม่ได้คุยกันนานแล้ว ยาย ขอบคุณค่ะ ยายน่ารัก ไม่ แท้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนเลย อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ ดีนะเมื่อกี้ยังมาทันป้า เกือบมาไม่ทันขนาดพูดกับ FC มาถ้ายายออกช้านิดนึงยายก็มาไม่ทัน ถ้าช้านิดเดียวนะ ไม่ทันเลย ดีนะออกมาเร็ว ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะ สวัสดีจ้า ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ เดี๋ยวยายจะทำคลิปให้ดูนะคะ ฝากมาดูคลิปให้ยายด้วยนะคะ สวัสดีจ้า อย่าลืมกดติดตามสมร ชาแนลด้วยนะคะ ปล่อยคลิปไปแล้วเมื่อเช้าตอนตี 4เห็นแอนไลฟ์ตี 4ยายก็ปล่อยคลิปตี 4คลิปน้าต่ายไปให้กำลังใจลุงป้าที่มุกไอที่ อะไรนะมุกดาหารน่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ยายนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ รักทุกคนเด้อจ้า คิดถึง FC ทุกคนนะคะ ที่ FC ลุงป้าทุกคนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
กดแห้งๆกดหนึ่งสอง
เออ โอเค นี่แหละ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมเอาสตาร์ทเลยทีนี้สตาร์ท
โอ้ยยังมันไป ไม่กล้า
ยาชินะก็
โอ้โหนี่
เรียกว่าเป็นสิริมงคลนะกับรถยายสมรโอ้โห
แต่ค่อยยังพาได้นั่งเดี๋ยวได้
เออเอาปุ๊ไปปุ๊ปุ๊
บอบอบอลาบอลาอัน
นั่งตามสบาย
บอลาอันค่อยเห็นเราตั้งเท่าไหร่เทื่อแล้วค่อยก็ยังพาได้นั่งอยู่
เอาปุ๊ไปแม่ปุ๊โอ้โห
ไปนั่งที่ล่ะ
อืมบ่เป็นหยัง
เอาขวัญเอาขวัญเอาขวัญ
ยันสุรินทร์แล้วนะพี่แอนอะ
นั่งยามใดก็นั่งดอกยายเราบ่ได้ห่วง
เคยนั่งอยู่
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้จ้า
ไอ้ที่ไปนั่งจับพวงมาลัยยังไม่ได้นั่ง มันก็
อ่ะยายเอามาซีนี่เอา
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็จะ2 ชั่วโมงแล้วก็ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะ
เขาบ่นนะ
ขอบคุณทุกกำลังใจมากค่ะ ฝากไปชมคลิปย้อนหลังให้กับพวกเรา
เออ
พวกเราอยู่ที่นี่ก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมค่ะนะคะ เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะบ๊ายบาย
เสร็จแล้วอ่ะไม่หยัง
ยายก็อยู่วางของปู่ละเด้อพี่น้องเลยบ่ทันลงไหลดอก ยายบ่ทันลงไหลดอกเด้อเพราะว่าหมู่เพิ่นเฮ็ดทั้งไหลทั้งคลิปเพราะว่ายายเพิ่งมา
มุกค่อยถ่ายนี่4 นาที 4 นาทีแต่ค่อย
เออ ซื้อข้าวมาแล้ว
ป้าบอกให้ถ่ายให้ลุงด้วย แล้วค่อยจะเอาคลิป
นี่ร้านกาแฟยายดูแต่ในคลิปเห็นแล้วนะ FC นี่
ยาวเลยไม่ได้แต่ต้องหมด
เห็นแต่ในคลิปนะแม่ดา ยายดูแต่ในคลิป
ถ้าว่าบ้านต่อแล้วก็
เออ นี่ไงแม่ดา ลงไลฟ์แล้วบอกแม่ดา
มันมีโลโก้
อ๋อ ครบชั่วโมงแล้ว ยายเพิ่งได้20 นาทีเอง
เจ้าโทรหาไผเมื่อกี้นี่
ก็หาภาษา
ว่าอะไร
ยายไลฟ์อยู่เด้อ
เจ้าออกไปข้างนอกจะคุยกัน
เดี๋ยว โอ้เจ้าจะคุยกันบอกโอ้
เสือแต่งตัว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเพิ่มเด้อข่อยทายดอกไม้แน่
ค่อยเอาเราไปส่ง
โอ้ดอกไม้สวยมากเลย เอาไปไหว้ปู่ใช่ไหม
เราจะไปที่สายก่อน
ไปตัวนั้นก็ตัวลง
โอ้อยาก
เดี๋ยวตั้งท่า
ดอกไม้สวยมากเลย FC ดอกไม้สวยมากของใครมั่งเนาะนี่
เราออกแล้ว
ป้าบอกว่าให้ไปไหว้ปู่ของใครมั่งยายก็ไม่รู้นะ
ไปกลับมือ
ไม่รู้ของใครมั่ง ของใครมั่ง ป้าบอกว่าให้ไปไหว้นะ FC
วันอาทิตย์
นี่นะคะ ดอกไม้สวยๆ
พระดาน่าจะไปฉีดยามือเลย มื้อนี้แล้ว
ดอกไม้งาม
ไปมื้อนี้บอกโอ้โหวันอาทิตย์ได้ไปนั่งกันนะ
สวยมากอยากไปไหว้ปู่นะคะ FC
เดี๋ยวย่าก็เอา
เดี๋ยวไปไหว้ปู่
ของเลยนี่ค่ะ
ของ